สวัสดีครับ วันนี้เราก็ร้านแว่นตามิสเตอร์โอมี new item ใหม่นะครับ วันนี้เราจะมา unbox กันนะครับผม ตัวนี้เป็นของที่เพิ่งเข้ามาจากร้านนะครับ มาถึงร้านเมื่อกี้นี้เอง ทางเรากำลังจะ unbox ให้ลูกค้าดูนะครับ ตัวนี้ของเราสั่งมาจากบริษัทของ Doctor Swan นะครับ ตัวนี้งานของเขาดีมากนะครับ ตอนนี้เรากำลังค่อยๆกรีดนะครับผม ตัวนี้เป็นไอเทมใหม่ที่จะเข้ามาในร้านแว่นตามิสเตอร์โอนะครับ ทุกสาขาเลยทั้งสามสาขา ตัวนี้เข้ามาแล้วนะครับ เราจะแกะให้ลูกค้าดูนะครับผม ตัวนี้เป็น unbox เลยครับ สังเกตดูในกล่องที่บริษัทส่งมาจะมีกล่องแว่นนะครับ กล่องแว่นสวยมากครับ เรียบหรูดูดี ตัวนี้เป็นของ ดี เอส ซึ่งเป็นของบริษัทเดียวกันกับตัว Doctor Swan นะครับ ตัวนี้ ดี เอส เขาจะเป็นแบรนด์อีกตัวหนึ่งที่ Doctor Swan ทำมาในราคาที่ไม่แพงมาก ราคาย่อมเยานะครับ ตอนนี้ ดี เอส ของเราราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคาหน้าร้านนะครับ ตอนนี้มีจัดลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น Promotion นะครับ ตัวนี้เป็น unbox นะครับผม เราจะมาดูแว่นข้างในครับว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้ให้ดูเป็นคร่าวๆนะครับ ยังไม่ครบทุกตัว ถ้าไงเดี๋ยวถ้าเกิดทางร้านเราถ่ายครบทุกตัว เราจะโชว์เข้าไปใน Instagram หรือก็ ไอ จี ของร้านนะครับ แล้วก็ใน Facebook ลูกค้าเข้าไปดูกันได้ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งจะเป็นในตัว ไทม์ไลน์ของ ไลน์ นะครับผม ทางเราของร้านของเรามี ไลน์ เป็น Official แล้วนะครับ ยังไงลูกค้าแอดกันเข้ามานะครับ ทางเราจะอัปเดต Promotion ทาง ไลน์ Official นะครับ ตอนนี้ ส่วนช่องทางไปดูทาง ไทม์ไลน์ ได้นะครับ เราโพสต์ไว้เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าสามารถคลิกเข้าไปในตัวที่เป็นทางร้านโพสต์ไว้นะครับ จะมีลิงก์ติดต่อไปทาง ไลน์ Official นะครับ เป็นของที่ร้าน ลูกค้าคลิกเข้าไปแล้วกดแอดเข้าไปนะครับ จะได้รับสิทธิประโยชน์มากมายนะครับ ทางพร้อมทั้งติดตาม Promotion หลักของทางร้านได้เลย กลับมาดูที่แว่นของเราครับ ตัวนี้ Doctor Swan ตัวนี้เป็นตัว วินเทจด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่เป็นแฟนคลับ ความแบบวินเทจของเรานะครับ ตัวนี้ Doctor Swan เรามีตัววินเทจมาแล้วนะครับผม เนื้องานเป็นตัวเนื้ออะซิเตตสีน้ำตาลนะครับ สังเกตที่หน้าเลนส์จะมีโลโก้ของ Doctor Swan ติดอยู่นะครับ เป็นรูปหงส์นะครับ แล้วก็ขาแว่นจะมีโลโก้ของ Doctor Swan ติดอยู่นะครับ เป็นตัวเลเซอร์มานะครับ ตัวนี้งานเรียบหรูดูดีครับ เป็นงานตัววินเทจ ทรงตัวนี้ขายดีนะครับ ทรงผู้ชายใส่ได้ ผู้หญิงก็ใส่ได้ เป็นยูนิเซ็กซ์นะครับ ใส่ได้กันทั้งหมด ตัวนี้ขาเป็นตัว no nickel ด้วยนะครับ เป็นลูกค้าท่านใดแพ้โลหะ ตัวนี้ของเรามีตัว no nickel มา สำหรับตัว no nickel นะครับ ข้อดีของเขาคือเวลาลูกค้าบางคนแพ้โลหะ นี่ไม่ได้แพ้ตัวเหล็กนะครับ แพ้นิกเกิลนะครับ ส่วนมากแล้วนะครับ ซึ่งตัวนิกเกิลนี่เป็นธาตุที่คนเราแพ้ยากที่สุดแล้วนะครับ ถ้าเทียบเป็นโลหะนะครับ ตัวนิกเกิล ส่วนมากลูกค้าจะแพ้นิกเกิลกันนะครับ อ๋อ เมื่อกี้ผมแจ้งผิดครับ ขอโทษที ก็ตัวนี้ no nickel นะครับ ลูกค้าสามารถแพ้นิกเกิล สำหรับตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่เราอยากนำเสนอเลยนะครับผม ตัวกรอบแว่นจะเป็นของตัว Doctor Swan ตัวนี้เป็นงานที่แบบโอ้โหดีมากครับลูกค้า กรอบตัวนี้จะเป็นกรอบตัวสีทอง สีเงินที่มีสองสีครับ ตัวนี้น่าจะเป็นสีเงินนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ สังเกตดูโห น้ำหนักเบานะครับ ลูกค้าสัมผัสแรกคือน้ำหนักเบา เบามาก แล้วก็กรอบมีความเป็นกรอบเป็นตัวเนื้อ Titanium IP นะครับ สังเกตดูลูกค้าถ้าเกิดเป็นตัว Titanium IP น้ำหนักเบาแน่นอน แล้วก็สนิมไม่ขึ้น ลูกค้าใช้ได้นานเป็นสิบปีเลยครับ สังเกตที่หน้าเลนส์จะเขียนว่า Beta Titanium นะครับ ตัวนี้เป็น no nickel อยู่แล้วสำหรับบริษัทนี้นะครับ เราไม่ใส่นิกเกิลเข้าไปสำหรับลูกค้าบางคนกังวลว่าจะแพ้โลหะไหม เพราะกรอบเป็นโลหะเปลือยอย่างนี้ ทางร้านยืนยันได้เลยตรงนี้เลยนะครับ ว่าเป็นกรอบตัว Titanium IP no nickel นะครับ ลูกค้าสามารถใช้ได้แบบสบายใจเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวผสมเนื้อไม้ด้วยนะครับ ไม้แท้ๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นไม้โอ๊กไม้หอมครับ ขอบคุณมากครับ